ปัจจุบันสามารถขลิบได้วันละประมาณ100คน ทั้งหมดเนี่ยใช้ทีมงานของคลินิกหมอหมาด เด็กที่เป็นมุสลิมจะมีสุนนะห์ขลิบหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศ มีงานวิจัยที่มากมายที่บอกว่าการขลิบหนังหุ้มเนี่ยมันจะทำให้เกิดความสะอาดนะครับ
จากปีที่แล้วประมาณ 8 ที่ปีนี้เพิ่มเป็น 1 เท่าตัว
มีโครงการแบบนี้เนี่ยจะเป็นผลดีมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกปีเนี่ยมีโครงการแบบนี้อีก การเตรียมตัวเนี่ยเราเตรียมตัวตั้งแต่ในเรื่องของสถานที่อบต.ต้องเตรียมตัวยังไงเด็กกี่คนเด็กมีแพ้ยาอะไรบ้างแพ้ยาให้รีบแจ้งทันทีเราได้จัดยาให้ถูก อุปกรณ์ขีบเครื่องจี้เสร็จแล้วก็มีการรีเช็คทุกครั้งแต่ละแผนกแต่ละหน่วยเนี่ยพร้อมหรือยังมีขาดตกบกพร่องตรงไหนไหมเราจะจัดให้เสร็จ พรุ่งนี้เช้าเนี่ยพร้อมออกเดินทาง ทุกตำแหน่งเนี่ยในทีมเนี่ยสำคัญหมดเลย แม้กระทั่งตำแหน่งคนตัดตำแหน่งคนเย็บตำแหน่งคนล้างเซ็ตตำแหน่งคนขับรถก็ตามเนี่ยสำคัญหมดเลยเพราะเราทำงานเป็นทีมถ้าขาดตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งเนี่ยเราไปไม่ได้เลย
จะเห็นว่าแต่ละคนที่เข้ามาอยู่ในทีมเนี่ยก็จะรู้หน้าที่ของตัวเอง ใครที่ต้องดูแลในส่วนไหน ตั้งแต่การต้อนรับเด็กเข้ามา การนำเด็กขึ้นมาที่บนเตียง การเข้าสุนัตและการดูแลหลังจากที่ขลิบเสร็จนะครับ
น้องๆทุกคนมีความสามารถในตัวเองเยอะ มีความคิดที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ
ทุกคนทำงานได้เป็นมืออาชีพ เห็นถึงความสามัคคีของเพื่อนๆในทีม โดยเฉพาะคุณหมอในฐานะเป็นกัปตันทีม สามารถที่จะ control ลูกทีมได้ว่าเอ๊ะเห็นเตียงนู้ช้า เห็นเตียงนี้ช้าไม่ได้ละต้องเข้าไปช่วย ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวยาชาจะหมด เดี๋ยวน้องจะเจ็บ เดี๋ยวไม่ก็ผู้ปกครองรู้สึกกังวลที่น้องเข้าไปในห้องผ่าตัดนานไป แล้วก็ส่วนลูกทีมเห็นเพื่อนคนไหนไม่ทันจุดไหนช่วยๆกันทำก็เลยทำให้งานของการออกหน่วยปีนี้ผมรู้สึกว่าเห็นการทำงานเป็นทีม
เราไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาด้วยคนเดียวได้ ถ้ามีทีมงานหลายๆคน ให้สื่อสารออกมา แล้วเราก็แก้ปัญหาไปด้วยกัน อันนี้ค่ะเป็นจุดแข็งของทีมเวิร์ค
การทำงานเป็นทีมมันเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้งานที่เราออกแต่ละครั้งแต่ละครั้งประสบความสำเร็จได้ครับ
ขอบคุณทีมงานครับตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ ทีมงานของคลินิกหมอหมาดนะครับมีความเป็นมืออาชีพ มีความเชี่ยวชาญที่ประกอบด้วยแพทย์พยาบาลแล้วก็